สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันจามจุรีจากสมศักดิ์ค่ะทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม นะคะวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะคะมาเจอเจอกับพันตรี พรชัยผลแก้วนะคะเกษตรกรในพื้นที่ของจังหวัดสระบุรีนะคะซึ่งยินดีที่จะเผยแพร่คลิปนี้นะคะผ่านทางเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะ สวัสดีค่ะพี่พรชัยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้วันนี้เรามาอยู่กันตรงไหนคะพี่พรชัย
ครับ อ่าตรงนี้เป็นบ่อบ่อเลี้ยงไส้เดือนซึ่งอยู่ในฟาร์ม พี พี เค ฟาร์มนะครับที่พระพุทธบาทสระบุรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้ผมจะแนะนำในเรื่องของการเลี้ยงไส้เดือนนะครับ
ค่ะ
ไส้เดือนไส้เดือนที่ผมเลี้ยงตัวนี้เป็นพันธุ์ เอ เอฟ นะครับ เอเอฟ
ค่ะ
ซึ่งเป็นพันธุ์มาจากต่างประเทศ สาเหตุที่ต้องเลี้ยงพันธุ์นี้เนื่องจากว่าสายพันธุ์นี้ อ่ากินอาหารเร็วนะครับย่อยย่อยอาหารได้ได้ง่าย
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ได้เร็วมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมแล้วในขั้นตอนการเลี้ยงนะคะต้องทำยังไงบ้างอะคะพี่พรชัย
ขั้นตอนแรกนะครับก็คือการการทำ bedding การทำ bedding bedding ก็คือที่อยู่ของของไส้เดือนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมจะใช้ขี้วัวนมขี้วัวนมมาหมักนะครับหมักหมักกับน้ำเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
โดยการเอาขี้วัวนมเนี่ยใส่ลงไป แล้วก็ปล่อยน้ำเข้าไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณสักสามวันก็ปล่อยน้ำออก ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วก็มาดูว่า แล้วก็เอามือล้วงดูนะครับว่า
ค่ะ
มันมันเย็นหรือยังมันหายร้อนหรือยัง
ค่ะ
ถ้ามันเย็นแล้วเราก็ปล่อยตัวไส้เดือนลงไปนะครับ
อ๋อ
ปล่อยตัวไส้เดือนลงไปนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เราก็จะใช้เวลาเวลาเลี้ยงเนี่ยอยู่ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์
ค่ะ
ที่เราเราก็จะเก็บจากมูลไส้เดือนนะครับ การเก็บมูลไส้เดือนให้สังเกตให้สังเกตดูขุยของมันด้านหน้านะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับนี่มือนี่คือขุยไส้เดือนก็คือมูลไส้เดือนนะครับ เราก็จะกวาดกวาดเอาด้านหน้านี้ไปใช้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไส้เดือนพันธุ์นี้มันจะกลัวแสงนะครับ เมื่อเมื่อมันเจอแสงมันก็จะมุดลงข้างล่าง แล้วก็จะกวาดจากแล้วก็จะกวาดจากมูลไส้เดือนจากด้านบนเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะพี่พรชัยคะหลังจากเราได้มูลไส้เดือนเสร็จแล้วเราสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างอะคะ
มูลไส้เดือนตัวนี้เราจะไปทำน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับ
ค่ะ
การทำน้ำหมักมูลไส้เดือนก็ลองดูคลิปต่อไปนะครับ ว่าทำน้ำหมักมูลไส้เดือนอย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนขี้ไส้เดือนตัวนี้นะครับ หรือมูลไส้เดือนตัวเนี้ย
ค่ะ
มันจะ มีสารอาหารเยอะมากนะครับ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เราทำน้ำหมักมูลไส้เดือนเสร็จแล้วนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ
ค่ะ
เอาตัวที่เหลือจากการทำน้ำหมักมูลไส้เดือนนั้นมาผึ่งให้แห้ง
ค่ะ
มันก็จะได้ปุ๋ยอีก ปุ๋ยตัวนี้เราเรียกว่าปุ๋ยปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งการเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยสิ่งที่เราได้จากการเลี้ยงไส้เดือนนี้ก็คือหนึ่งเราได้เราได้มูลไส้เดือน
ค่ะ
เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือน
ค่ะ
ครับสองเรานะเรานำ เรานำมูลมูลไส้เดือนตัวนี้ไปทำน้ำหมักมูลไส้เดือน เราก็ได้น้ำหมักมูลไส้เดือนอีก
ค่ะ
เป็นส่วนที่สองนะครับ
อืม
ส่วนที่สามที่เราจะได้ก็คือ ตัวของไส้เดือน ซึ่งมันมันจะเพิ่มปริมาณมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
เมื่อมากขึ้นเราก็ขยายมาอีกบ่อสองบ่อ นี้นะครับ
อืมค่ะซึ่งตรงนี้สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรแน่นอน
ใช่ครับ
เลี้ยงในเรื่องของไส้เดือนแล้วก็หามูลไส้เดือนตรงนี้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่งอาหารซึ่งเราซึ่งเราเลี้ยงแล้วก็หาได้จากในท้องถิ่นในพื้นที่ตรงนี้นะครับเพราะผมเป็นฟาร์มเห็ดเป็นฟาร์มเห็ดก็สิ่งที่เหลือจาก
ค่ะ
จากการเก็บเห็ดส่งตลาดก็คือ ตรงนี้เขาเรียกว่าตีนเห็ดนะครับ ตีนเห็ดเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วเราเราต้องทิ้ง มันไม่มีประโยชน์
ค่ะ
แต่ว่าผมนำมานำมาเป็นอาหารของไส้เดือนนะครับ
อืม
ให้ไส้เดือนเขาได้กินตรงนี้นะครับ
ค่ะ จะเป็นเห็ดก็ได้เศษผักอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นของที่
อ๋อเลี้ยงง่าย
ใช่ครับ เป็นของที่หาหาได้ในท้องถิ่น
ๆ ค่ะ
นะครับ
อ่านี่ก็คือเทคนิคดีๆนะคะ ซึ่งวันนี้ทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ต้องขอขอบคุณพี่พรชัยมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ